เอาเพียง เนาะเอาบ่บ่เทียน ฮะข่อยว่าแล้วออกแล้วก็ไว้ดิข่อยว่า
โอ้ย ออกแห้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นึงเลย
พักแน่ยังไม่ได้เต็มร้อยบ่นี่
เอ้าน่ะ ยัง
เอาก่อน
ให้ให้ผู้ใดผู้หนึ่งน้อยย่อคนน้องไปที่เงี้ยเงี้ยฟังเงี้ย
โป่งโป่งก่อนโป่งก็ข้างนึงก่อนนะ
ว่าแต่เอ็นผู้ชื่อ
แต่ว่าม่ามไปพุ่งเทียวเนาะ
เออเอาเอา
เอาเดี๋ยวไปเช้า
โอ้บอกสิ่งเฮ็ดแล้ว
เท่ มันมีตารางเด้อ
ไปหนึ่งสองสาม
ซ่อนกันก็บ่
เออจบ
จะปองแห้งได้หนึ่งสามกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตูดตูดเอา
หนึ่งสามปักลงโทษ
ตุ๊ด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 
เออนะ
เด้อเสียเสียเสีย
น้องเด้อ
ตารางมันมีลม
แรงเติบเลย
หลังเพื่อนเด้อเออจะเกือบเฮียเกือบเฮีย
ได้เราเราจะเอา
เอาอะไรเด้อเหยียบเตาปอให้จังได
เอาอยู่เลย
เด้อหนึ่งสองสาม เทียนฮึบ
แต่ได้ก็อยากให้มัน
จับมาแล้วพี่
เอาแทกนี่สมมติว่าอันนี้เนาะนี่ทำเสียมนี่หรอ
เข้าในนะความหมายก็คือให้มันเพียงลงก็ได้
เออ
อ่าอ่า
นี่ทำเสียมนี่
อ่า
ทำบ่วะทำได้บ่
เออทำนี่เอาเอาอันนี้บอกผมพูดบอก
สุสุ
นี่เอาคุกกานี้แต่ว่าตัวนี้ต้องคุดดิ
เพื่อ
เพื่อเพื่อตัวเขาดิ
เพื่อ ตัวตัวโตเนาะ
ได้ชื่อไหมเด้อ
<laughs> จังว่าเด้อข้อยก็ได้เนาะจังว่าลองของหมู่นี่บ่มีของเจ้าของพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบพ้อกันคือเก่าเนาะคลิปที่สองพี่น้องเนาะอ่าคลิปแรกทางเฮาก็อ่าแนะนำเนาะ อ่าเรื่องเอาการเอาเมียหรือว่า เอาลูกเอาเมียเนาะแต่ทางวาซิงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายพอสมควรว่าแนะนำ อ่าทางบ่ซิงเนี่ยเด้อว่าซั่นย้านถูก อ่าทางอ่า ผู้สาวหลอกแน่เนาะว่าหลอกเอาเงินเอาคำ อ่าว่า โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องเนาะหลายหลาย อ่าแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางวาสดีก็อ่าได้ยืมเนาะอ่าไม้พี่น้องเนาะทางวัตตะพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ ลองเบิ่งก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เคยมีไม้ของเจ้าของจักเทื่อลอง อ่ายืมของวัตตะเนาะเป็น อ่าไม้ของทางพระอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้มอบให้ทางวัตตะมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยทางวัสดีก็อยาก <laughs> อยากลองเบิ่งเนาะว่ามันสิอ่าเสียงคักจังใดพี่น้องแจ่มจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุณทางวัตตะหลายๆพี่น้องเนาะทางวัตตะเพิ่นให้ทางวัสดีลองมื้อนี้ก็สิพากัน ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะอ่า ย้ายท่อพี่น้องเนาะท่อห้องน้ำเนาะไปยับอ่าให้มันใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าสิให้มัน ขุดหลุมแล้วเนาะสิเฮาสิอ่าได้สะดวกสบายกว่าเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเนาะบ่หลายก็ให้สิเฮ็ดสิยาวพอสมควรเนาะ ไปรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งได้บัดนี้
ไปสวัสดีน้องเลยเนาะ
อันนี้พ่องานนะ
น่ารักได้นี่น่ะ
อ่าที่เธอ
เตรียมอุปกรณ์มาเต็มที่ได้บ่มื้อนี้
บ่จริงสบายดี พ่อไปพ่อพ่อพ่อ
โอ้พี่น้องเลยเนาะ
ปุ๊บเลยเสร็จนะ เอ็นเอ็นนะปุ๊บเลยตื้อตื้อเลย
โอ้สะอ่อนเด้เนาะมีนี่มีแขนบ่แสนมื้อนี้เนาะ
แขนได้บัดนี้
โอ
บ่ได้ให้ว่าจะได้จับกล้องแล้วบัดนี้
้ เสียใจเด้ข่อยบ่ได้จับกล้องให้บ่แสนบาดนี้
พี่น้องเนาะ
อ่า
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อเนาะสบายดี สบายดีทั้งบ่าวแสนมื้อนี้อ้ายมาสี่คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่สิงเฮ็ดเวียกกันได้พี่น้องเนาะก็เลย
โดยมีบ่าวต้าบ่าวแสนบ่าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทาง TikTok และเพจเฟซบุ๊กนำเด้อ
อ่าสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าต้องมาครบต้องมาครบ
<laughs> โดยเนาะ
เอาพอแล้วว่าแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับ
ไป
ไปใช่ไปได้
ข้อยก็ให้เราให้มาพรได้สร้างให้อันนี้ก็ได้
นี่ก็
ไม่นี่นะ
ข่อยเด้
ไม่สั้นนะ
โอ้ข่อยข่อยก็ไปหาล่อเข็นผู้แล้วข่อย
อ่าอันแรก
ไปมาเป็นไรบ้าง
ก็ดีบ่คือกัน
นี่ย่องย่องลายแบบพัง
เห็นว่าย่องย่องหลายก็นั่นซ้ำเนาะ
อืม
อ่าลองมาดูตัวนี้
อ่ามาได้อยู่ตัวนี้เนาะ
พอได้ตั้งอะนะ
อืมก็ได้เลย
<sighs>
ก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
มันก็ใช้งานดีดีไปคนละแบบว่าซั่นซะ
แม่นเนาะ
อ่า มันก็ใช้งานเป็นดีไปคนละแบบแต่ว่าไม่ก็ถามว่าไม่กระทันยังสิใช้บ่ก็ได้ใช้คือเก่ามันเป็นบาง
เป็นเป็นบางช่วงเนาะ
บางช่วงบางจังหวะ
แม่นบางบางจังหวะเฮา
ตัวนั้นให้สำคัญเลยตัวนั้นน่ะปะบ่ได้เลย
สรุปบ่ได้ดิ
อ่า อ่า
แม่น
ขาดบ่ได้เลย
ลายตาได้บ่เช็ดเลยเนาะ
อ่า
<laughs>
ตัวนั้นแม่เคเพิ่นซื้อให้ตัวนั้น
โดยพี่น้องเนาะถ้าเฮาก็พากันเตรียมกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เจ้าก็ไกลเกินเนาะ ไปพี่น้องเนาะ
พอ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 
ตอนนี้ก็ พากันกะเกียมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
อ่าว่าสิ
เบิ่งบ่จริงคือโล่งเล่
<sighs> โอ้พี่น้องเอ้ย
หาแนวให้แล้วแก้ก่อนบาปนึงนะเบิ่ง
ฮะ
มีแนวแก้บ่
โอเคบ่ให้ซอยผมเด้อ
อืมขอละมักอยู่เด้อแนวแก้นี่เนาะ
เอา
โอ้มักเลยแนวแก้ เอาแล้วไปยังกล้องนี่บ่
ฮะ
เอาไปยัง เนาะเอาบ่บ่แทน
ใช่น่ะคือว่า
ฮะ
คือว่าออก
เพราะเขาว่าเขาพันออกนี่ เอฟ ซี สิให้บ่เนาะ จะว่าให้บ่
ฮะ บ่ได้ไปใหญ่เนาะว่าสิเจ้าคิดจังได๋ว่าสิ
จะว่าเราสิให้ตัดบ่
ถามว่าสิวันนี้วันนี้นี่
มานี่มานี่เจ้าน่ะ
ถามถามเลย
อ่าเอาอยู่
ก็เลยเต้คือเก่า
เลี้ยวเต้แล้ววะ เจ้าว่าคอยขุดดูกี่ดิใจว่าบ่ำมันเจ้าเนาะ
ครับ
อืมเว้ยมันกำลังเตะกันออกนอกได้มึงไงผู้ อืม
เอามาสิ
เอาเจ้าได้จ้ะ
พอแก้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวคือนี่นึกข้างๆกัน
เอาตาเอาตาเอาตา
เออ
ขอบคุณครับ
พอดีอ่า เจ็บเองกันเป็นตื่นเนี่ยเนาะ
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันยังมันยังมันยังฟูอ่ะ
ยังบ่ทันพูดเด้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ไว้ก่อนเนาะ ไปก่อนพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอย่าทุกอย่างเลยได้พ่อทุเรียนกับน้ำเป๊ปซี่มื้อนั้นนะ
เออ ปล่อยออกมาบ่ซั่นติ
บ่บ่บ่ได้เด้อเนาะ
โอ้ยเสียดายของบ่เสียมา
อ่าเติมพี่น้องเอาเติมพลังก่อนบ่สิงเติมพลังก่อน
เอาแม่เอาแม่
ถ้ากับว่าให้กินเอากัน
กูได้บ่ทันเติมนะ
ถ้าก็เอาไว้ก่อนสิโอเคแล้ว
เอ อ
คือเราต้องได้ผ้าออกนี่เนาะ
แต่ก็ยัง
บ่ได้พร้อมบ่
พร้อมกัน
แต่ว่าแต่ว่าอันพวกอันถังเฮาสิไว้พุ่นบ่ท่อน่ะ
ฮะ
ท่อน้ำเฮาสิไว้พุ่นบ่
บ่เอาไว้หม้อๆนี่เด้เอาไว้หม้องนี้เด้
หม่องหม่องโพนนี่บ่
เอาไว้เอาไว้ไว้หม้องนี้ หม้องนี้
อืม
เอาพูดให้กับ
สถานที่เลยบ่
กับบ้านลงไปที่รถน่ะนะ
อ๋อ
ฮะเนาะ
บ่ต้องห้องหยังมันก็ได้แต่ว่าเนาะ
โดย
เบิ่ง เจ้าเบิ่งมุมนี่เนาะข่อยเบิ่งมุมนี่อ่ะ
มุมหน้าบ่
เออมุม
อืม
มันมุมเดียวกันพวกที่
นี้นะ เออมันจังเห็นเบิดมุมเด้
อ่า มีความมีความ
เอาครับบ่ได้บ่นี่เนาะ ใกล้ๆกันแน่
เป็นไงวะสิง ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินเลย ใส่ตันแล้ววะพี่น้องเอ้ย
การเป็นคน
<laughs> ใส่ตันครับเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เอามาบ่ไหนก็บ่นี่บ่
อ่า
เดี๋ยว
พอเสร็จว่าบ่หันแล้ววะบ่หันได้แล้ววะ
เฟซใหม่พี่น้องเนาะเฟซเข้าใหม่ก่อน
เดี๋ยวยับยับกล้องข่อยอีกก่อน
มาเลยมาเลยเนาะเรียน
อ่าเอาไปใกล้ก่อนข่อย
อะไรเสียงไม่ได้ยินเลยดิ
ใกล้หลายว่าว่าตาว่าเสียงบ่ได้ยินว่าซั่น
อะไรไม่ได้ยินเสียงให้เนาะ
เออลองลองไหมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะว่าสิเป็นจังไดจะว่าให้ว่าสดีติดติดใจยักเนาะ
ไม่ไม่รุ่นใหม่ ดี เจ ไอ นะ สามล้าน สามล้าน ใช่ก็สามล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันเนี่ยว่าตะ
รุ่นใหม่นะ
อืมอยากอยากได้อยู่เนาะแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเอา
สามล้านเพราะมันตะกี้บ่ได้มีได้แบบนี้นะ
เนาะ
ดี เจ ไอ อยู่แต่ว่ามีแต่หลักหมื่นรถ
มันเป็นแบบ เป็นแบบนั่นเนาะ
อันนี้สามล้านก็ประมาณประมาณสี่พันกว่าบาทห้า
ตัวนี้ป่ะ
สี่พัน
พันเนาะ
ห้าพัน
พอจริง พันดียังอยู่ป่ะ หานะ
<laughs>
บ่สิปลูกสิผักน้ำหมูผมมีแต่พอนะ
พี่พี่มาพี่ก่อนไหน
เอาตัว
เลยยากยากเลย
เอาตัวใกล้ก่อนไปยัง
ตัวนี้ไปเลยไปมั้ง
เออป้าดีเลยเว้ย
เอ้าอยู่ใกล้อยู่เนาะเอาเอาสองเอาชี้ท่อนี่ไป
เออ ไปหาไปหา
ที่มันอยู่ใกล้อยู่
เห็นบ่
เออ
ใช่เอาตัวนี้ไปอันนี้เคลื่อนไปผมจังบนยางยากเนาะบ่สวัสดีเนาะ จังบ่ตันทางเขา
เอาที่ไปก่อนบ่
เอาเออที่ใดอยากไปอยู่นะ
ไปซะเอาที่ไปที่ก่อนเนาะ
เออ จังรอไปเออ
ไล่บ่เจ้าวะ
ได้คะแนนสู้
เอาครบมือเด้อ
เอาลองลองสองคนมาดูฮึบ
เอาตู้ตู้ตู้ออกมาเป็นว่างกันเนาะ
เออสู้ เออ เออเอาคอยได้เสียเงินได้ป่ะเนี่ย
อ๋อตัว
ฮะ
เสียเงินเองได้ป่ะ
เอาเดี๋ยวมาดิหนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยวสิหนึ่งสองสาม เออบู๊เบาๆนึง
อ๋อโอ้ยข่อยยังบ่ได้
โอ้เบาว่าสัน
ข่อยฮะ
โอ้ตัว คอยว่าแล้วออกแล้วก็ไหวดิคอยว่า
โอ้โอ้
ข่อยออกแห้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นึงเลย
พักแน่ยังไม่ได้เต็มร้อยบ่เนี่ย
เอ้า ยัง
เอาก่อน
ให้ให้ผู้ใดผู้หนึ่งน้อยย่อคนน้องไปที่เงี้ยเงี้ย
นะ
โป่งโป่งก่อนโป่งก็ข้างนึงก่อนนะ
ก่อนเงี้ยก่อน
ได้เอ็นผู้ชื่อ
แต่ว่าม่ามไปพุ่งเทียวเลยเนาะ
อ่ะ เออเอาเอา
เอาเดี๋ยวไปเช้าหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสาม อุ้ย
อืม
มาเชียร์ก่อนเอาเอาเอาเชียร์
ครับ
อ่าโอเค
ฮ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลง
มันก็พอเขาจะพูดแนวขอพี่เดียวแต่
อืมเอาแม่เบ็ดใกล้ๆก่อนเนาะ
บ่มันอยากจังแบบว่ามันจังบ่จังเป็นน่ะนะ
เพราะว่าแบบแบกนั่นแหละคนก็ได้
อืม
เออไปขึ้นเยื่อนจะบ่ค่อย
เยอะ
จุดอยู่
ทำเช่นว่าว่าทำลายเสียงแบบนั่นแล้วเด้
เอาเลย
มันต้องพร้อมกันด้วยแม่นบ่
อืมเว้าแล้วก็แล้วไปก็ไปแล้ว
เอา
อ่ะ ยกสองสาม
เดี๋ยวสิงามเดี๋ยวสิตัดเสียบ่คือกันไว้เนาะ
เออทั้งหมดสีขึ้นอยู่บ่สิให้มันเคลื่อนกันให้มันเคลื่อนกัน
เอ้า เป็นไผวะตา
โอ้คือหน้าแดงบัด โอ้บอกสิ่งเฮ็ดแล้วบัด
เจ้ บ่มีตารางเด้อ
ไปหนึ่งสองสาม
ซ่อนกันก็บ่
เออจบ
ของแห้งได้หนึ่งสามกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตูดตูดเอา
หนึ่งสามปักลงโทษ
ตุ๊ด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 
เออเด้อเสียเนาะ
เออเสียเสียเสีย
ย่อเลย
เยอะจังน้อยเยอะจังน้อยหมอนตูแห้งเออ
โอเค
โอเค โอ้งามปานแต้มบ่เนาะ
งามปานแต้ม
<laughs>
แต้มไม่ได้งามคือจริงไง
แม่นบ่
เออ
โอ้มันก็งามอยู่คนละแบบ
มันต้องงานศิลปะเด้
อ่าจ้ะ
ถามอีกวันนี้ก็ได้ครับทำไม
อีวันนี้บ่
มาจ้ะ
เอาไม่ได้วะเนาะ
โอ้ยง่วงกับหัวใจแค่
เอาแม่นบ่นี่
เอาเวียนได้เอง
โอ้
เหยียบได้
เออ อีกไว้ต้นไม้ก็ได้นะวะสิ
เอาเห็นแล้ว
ไว้นี่บ่
อืม ไว้นี่ยามมันแตก
หอยดียามมันแตกแล้ววะ
เอาไว้บนแล้ว
เอาไว้เอาไว้ไว้ที่เราบ่
แม่น
อ๋อ ต้องเอาต้องเอาอันนึงต้องเอาลงเอาลงอีกไว้หักก่อนแล้วก็จัง
ฉันเอาตัวนี้ไปก่อนนะกะบ่ได้กับป้าใช่ตัวนี้เอา
เออแม่นได้เนาะ
อ้าว
โอ้ไก่เตย
ไก่บ่
อ๋อมันจะตันทางเตย
บ่ทันดอก
ให้เอาก่อนตัวนี้เจ้าน่ะ
เออ
หั่นนะ
เนี่ยบ่ตั้งไว้บ่ตั้งไว้เทิงบ่
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ไปเอาดิมานี่บ่
กุ๊บ
โอ้บ่สิงก็มานั่ง
ได้
บ่สิงก็มานั่งเฮ็ดงานถูก
บ่ตายบ่
<laughs>
เอาทุนบ่
งาม งามกระทุนบ่
โอ้ย
<laughs> อ่าจ้ะพี่น้องเนาะ
ว่าว่า น่านักทีเดียว
หนักแล้วเห็นคนจะตึงอ่ะ
เห็ดพึ่งบ่เห็ดดินซื่อ
ไปเชียร์ลินอยู่กะ ไปเชียร์ลินแม่นลีบาด
เปล่าเนาะ
เอานี่อีกนี่อีกท่อนนี่อีกสองท่อนนึง
โอ้ยบ่ย่านดอก
เอ้า สอดพึ่งเอ้ย
หนึ่ง
สองสามหนึ่ง
ว่าสิบ่อยากขึ้น
อืมอยู่บ่เติมให้เนาะ
เขาจะเติมแห้งเลย
เป็นอะไร หลายชอบ
ตัวตัวตัว
ระวังเด้อระวังเด้อ
แต่หลังมันมีลม
แรงเติบเลย
หลังทวนนั่นเออจะเกือบเฮียเกือบเฮีย
ได้เราเราจะเอา
เอาอะไรเด้อหยิบเตาปอให้จังได
เอาอีกเลย
เด้อหนึ่งสองสาม เทียนฮึบ
จำกันแล้วมั้ย
มันจะเอายากบ่
เออบ่ได้
มันจะเอายากได้
ไม่ได้
ผมบ่ทันเนาะเอาเที่ยวที่ไม่เนาะ
อืมบ่ได้บ่ได้ไปที่ตัวใหญ่แท้
มันก็พอดีเลยที่ใกล้ที่ว่าตา
ไปตัวใหญ่แท้ ไป
มีแต่วาซาบินะตัวใหญ่
หรือว่าป้าไอ้นี่ก็ผ่านเนาะ
เอาผ้าเอาผ้าขึ้นเอาไว้นี่เป็นยัง
ป้านี่ ป้านี่หนึ่งป้าพุ่นตัวหนึ่งเนาะ
แฮม
เออโอ้ยช่วยกันก็ได้อีกกัน
แล้วมันสิย่อเฮาเนาะ
บ่เฮานี่
สิได้เย็กเฮาติ
บ่เฮาช่วยกันตัวนั้นได้
ไป
เออเออ
บ่เฮาสิเอาขี่
มีแต่เอาไปอีกไว้ก่อนเอาไปอีกไว้นี่ก่อน
ไป
ไปเอาอีกไว้ก่อน
อึ๊บ ยัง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 
โอ้โอ้โอ้
ยังไม่
ยังอีก
ยังไม่ช่วยเขาอีก เดี๋ยวขอปลาก่อนเด้อหนึ่งสองสาม
เฮ้ยฟ้าไปสิแตกเลย
บอกให้ขอคออยู่ต่ำอยู่
มีโอ มีโอกาสแตก สูง
ว่า
มีโอกาสแตกสูง
ลงท้ายสูงกว่าฉัน
มีความเสี่ยงสูงอะนะ
อืม
เอาสองคนจะบ่ถึก
เฮ้ย
เอาเราเบิ่งบ่
เออเอา
มันนักเลย
หาหาเจ้ายังไม่แดงเนาะ
อ๋อหมอตาอะไร
มาแรงนี่เมียคอยนวดใครคักๆมาแรง
ใครอยู่มีเพิ่นยังว่ามีนวดให้
โอ้
โอ้มาเลยค่ะ
หมดเลย มาแล้ว
โอ้ยจิ๊บจิ๊บเออ
เออโอ้เซลเราเล่นเนี่ย
เนาะ
โอ
เมียมา
เขา
้
เนี่ย
เขาใส่ล็อกคีบหมูกับเบิ่งครับวะเนาะ
โอ้
นั่น
มาแล้วจ้ะก็พอแล้วช่วงนี้เนาะว่าจริงเนาะ
อืมคือเป็นจะชื่นจะชื่นวะ
อืม
นั่นนะเนาะ
ไปไป หายใจครับ
เจ้าจะเอิ้นแม่งหยังบ่สิ ชอนบ่ดินายบ่ แม่งหยังเอาจิริตบ่
เจ้าเจ้าเห็นหยัง
ไม่ยังหรอ
แม่งหยังกับบูฮู แม่งหยังกับบูฮู
จักแม่นยังหรอ
ใช่ อันมุดนี่อ่ะแต่ว่ามุดมาใช่นี่ มุดมาแต่เฮือนข่อยผู้ใด
ว่าดอก
มาจื้อบ่มา
เอ้าไปเอาเรียกไว้ได้
จื้อทิพข่าวว่าแสนมื้อเช้านี่
เออ
ก็เราสิมากินข้าวข้างๆแล้ว
มุดนี่แม่นบ่ได้ตาย
รุ่นทิพคำข่าวอะ
นั่นล่ะกับป้านี่เลย
พาไปเลย
หมอนเมื่อเลยบัดนี้
มา
บ่ได้บัดนี้
อ่ากู
ปลาให้บ่สิงบัดเลี้ยงต่อเด้อบ่สิงเด้อ
ว่าจริงเรียกต่อให้มันจริง
เออสิ่งเรียก
เอาเดินไม่ขอเลี้ยงกันแล้วมุดแล้วอะ
เออ
เนาะ เอาเป็ดเอาไก่มาไก่อยู่
เออ
เอามุดไปเรียกดิ
อ่าเอานกเอากานกเป็ดไก่ก็แค่นกเหรอเอามุดเหรอ
ตัวนี้เด้เนาะ เออไฟเไฟไฟเห็ดไฟโซลา
อันที่ว่ายืนนี่ใช้มือให้ตัว
เออ
เซลล์ ฮะไฟเห็ดไฟโซลาเซลล์
ฮะ
ไฟเห็ดไฟโซลา
พอละ
จะว่าจะว่าจะว่าโอเคว่าจะว่า
เซลล์ โอ้งามนี่นี่เนาะ
เอาท่าบ่
เออ
ได้ไอเดียแล้วว่า
อัน
เจ้าบ่นี่
เจ้าข่อยได้เห็น
เออเนาะเฮ็ดให้กว่าเนาะ
อ่านอ้า
นี่อะไรก็ ว่าสิว่าเนาะ
เอออันนี้หันเฮ็ดบ่ดอกไผ่นะว่าบ่เอาพี่น้องเนาะอันนี้มีแต่สองร้อย สองร้อยโวลต์
เนี่ย
แม่นสองร้อยสองร้อยวัตต์
ร้อยวัด
สองร้อยวัตต์
น่าก็สองคือกัน
เห็นได้บ่บัด
อ่า
เอื้อยอันเพิ่นเอามานี่
หาหาหา
ห้าพัน
ห้าพัน ห้าพันวัตต์
ถึงกันเป็นอะไรเนาะ
หรือว่าห้าพันโวลต์
อืม
ถึงกันเป็นอะไรตัว
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
อ๋อมือขอขอขอต่อได้แล้วนะ
อ่าเห็นบ่ แสดงว่าอยากเมื่อขึ้นน่ะ
อ่า
บ่อยากอยู่นำบ่สิง
บางทีมก็มีลูกมีผัวอยู่พุ่นก็มีเนาะบางโต
เอ
อ่า
เนาะ
อ
โดย
อ่าเอา เอาเมื่อคืนแหละ
กินฮอดลูกกินฮอดเต้าเนาะ
เออ เนาะบ่สิง
อะไรคือว่าโดนแท้นี่
ไปจ้ะ
แทงต่อเดียว
เออ
แทงต่อเดียวนี่คือว่าโดนแท้
อู้อู้เอาอู้เอาดิเอา
ครับโอ้เอาประเดี๋ยวสามท่อนเนาะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวนี้ขอจะพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาได้ของยังบ่ก้มเด้ ก้มได้บัดเอา
หนึ่งสองสาม
มาบ่สิงหาแดงอยู่
ได้เนาะพอดีค่านี่เนาะ
เอาโอ้ยตัดเอาลงใหม่นี่
ตัดออกอะไรก็เร็วนะอย่าบอกนะว่าย่อได้เองตัดนะ
บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
เออ
เฮ็ดได้ก็ได้จะตัดนี่
เรียกไว้ก่อนเนาะ
นี่ก่อน
อย่าเพิ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาเลย
ข่อย
มือมือมือ
ข่อยจะปรุงก้อนยันยิงมาตอนมือข่อย
เออบัดนี้
มาค่อยสิมา
อึ๊บ
โอ้ย
เฮ้ย
อึ๊บ
ย่อย่อเอา
เออ
อ่ะ
เราขี่ไว้แล้ว
เอาเฮ้ยกูมา
บ่
ลองกล้ามลองกล้าม
น้องก้าน้องก้าบ่เอ้ย
ได้แล้วบ่นี่ก็
หายแล้วบัดนี้
บ่ตกหรอก
บ่มาซื้อบ่มาซื้อบ่ยัง
มา
ได้อยู่เว้ยให้เจ้าอีกเยอะ
หน้าจนแดง
โอ้เฮาบ่ติงผู้เดียวเฮาบ่ติงแล้วไง
บ่
โอ้
บ่ได้เฮ็ดดีก็ดี
เฮ็ดดีแล้ว <laughs> น้องบ่ติง
ยอมมันบ่บัดนี้
ได้ได้
แบบนั้นก็ป้ามันก็ไผจะไปเห็นเนาะ
เออได้อยู่เพราะพากันย่อง่ายไม้มันมันเป็นหมดแล้วนะ
พอได้มีหม้องจอดรถได้พอ
เดินกว้างไง
แม่นมันก็สิแปลนแน่นนึงพี่น้องเอ้ย
เชียงยังขอแต่ว่าหิงหิง
ใช่
กระแตบ่
นกกันดี
ฮะ นกขึ้นคุมมาบ่
บนนั้นนกกระตนน้อยๆแลบๆมันห้องมันเงินอยู่ทางฟ้า
เอ อ
ตัวนี้มันป้าไว้นี่เลย
บ่ตาพังเสียงตะในบ่เสียงกระแต
อ๋อ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอีกอยู่เนาะ
อ่าจ้ะ ผาว่าไปว่าว่าเส้นผา
พามันเนี่ยมันเป็นยังไง
ต่อทางเบิ่งมันน่ะ
บ่ไปบ่
บ่แตกเนาะบ่แตกเลย
ตู้ตู้บ่มี อยู่ไม่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวเอามาอีกมาอีกวะ
เอาคำจะนำเอาเลย
อีกมาอีก
ในป่าใกล้
กิ่งมาเลยนะ
เอาไม้ใกล้ๆบ่
รึบไปเนาะ
บ่มีไผอ่ะต่อนั่นเนาะ
ป้าไปกองพ่นบ่
โมเมนต์มีข่อยนี่นี่แหละครับ
เขาว่าป้านี่ก็
บ่ยังมันล่มเลย
บอก
ก็ย่านลมลมพัดลมหยังนะ
เพราะว่าห่วงกลัวห่วงไว้พังบ่
โมเมนต์ว่าห่วงแบบว่าเขาก็เกรงใจ
จึง
ลมบ่
อยู่ได้บ่จักก่อนเขาบ่จัก
ฮะมีแต่จังซั่นแน่เนาะ
คือเฮาเจ้าข่อยเนาะถ้าบ่
อยู่นี่แหละตัวนี้
เนาะโอเค
ได้
เออคือเจ้าน่ะมาว่ากันว่าเขาไปต่อได้บ่มันยังก็
ตัวนี้ป้านี่คือเก่าเนาะ
เออ
ถามกันแล้วก็เข้าไปได้ไปอื่นมาล่วง
พี่น้องเอ้ย
บัด
อ่าเฮาก็
ได้มากก็มานั่งปิ้งกินนำกันก็
แปลงก็
มันก็คักอยู่เด้
รู้สึกว่ามันกับ โล่งกว่าเก่าบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันก็
ความหนึ่งบ่ถามของ
อ่าสะอาดหูสะอาดตาขึ้นอีกเนาะ
เป็นไหม ถามยังบ่ถามคนที่จักนำ
เป็นหน้าบ้านพี่น้องเนาะเพื่อทางทีมงานมา
ใช่ว่า
จอดรถจอดรางเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แก้บ่ ว่าหมูลงบ่เนี่ยก็เว้า
อืม
เจ้าบ่แม่นคนธรรมดาคนเบิ่งของผมข่อยก็ฮู้
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
อ่า
เป็นได้บ่สิงเมื่อบ่ บ่สิง ธรรมดาบ่ อ่าตัว เรียกน้ำย่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่สิงเราว่าธรรมดาเราว่าพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนบ่นั่งอยู่ในน่ะ หึ เบิ่งดูฮะ เอาขึ้นดีกว่าเออนั่นเด้เจ้ากะ <laughs> อ้าวพี่น้องเนาะฟ้าฝนก็ อ่ามืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องผู้ว่าได้พี่น้องเนาะเข้าฤดูกาล อ่าหน้าฟ้าหน้าฝนพี่น้องช่วงนี้ก็ได้เนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเนาะก็ พากันย้ายขึ้นอ่าท่อไว้พี่น้องเนาะกะเกียมไว้ให้มันใกล้ๆที่สุดพี่น้องเนาะเวลาเฮา อ่าเอาลงมันจังอ่าสะดวกสบายแน่พี่น้องเนาะ อ่ามันใกล้พี่น้องเอ้ย อ่าเถอะบ่ได้เมื่อยบ่สิง อืมเมื่อยก็อดเอาแหล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็แม่นความลาวแล้วพี่น้องเนาะเมื่อยก็อดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละเราต้องอดทนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลูกผู้ชายเรามันต้องอดทน อ่าโธ่พี่น้องเฮือแต่เฮือแตน <laughs> เฮือละขย่อยพี่น้องเอ้ยทางวัสดีก็ได้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพา กันอ่า
ไป พ่วงเติม
ที่เข้าเนาะไหน
เรื่องนั่นน่ะ
ไปนั่น
ทางทางอะไรคนพุทธ
ไปหาคุณคุณแหละเจ้าเนี่ยมาน่ะ
อ่านะเว้าหยอกคือกับอย่าบอกนะจิคองอะไรว่าเว้าหยอกไอ้สิ่งเขาอยู่
<laughs>
เว้าหยอกอยู่เด้
ไปไปหาคนขุด
เออ
หาคนขุดได้ว่ะ
พอแล้วไปถามบางนั่นแหละมันไถนาแหละมื้ออื่นไปขุดได้บ่วะได้ได้เฮาสิถ่ายติดรถมาขุดให้วะ
โอ้แสดงว่ามืออื่นนี่ลงมือ
เพราะว่า มันจะมันจะตรงหมอกกองไผ่เลยเนาะ
เออบ่แท้เข้ามาคือเว้าแล้ว
เออจะให้วิทย์อันดินแล้วเนาะ
เด้ฮอดเลยกองไผ่ไปเลย
อืม พี่แหละพี่
พอดีแล้วนี่มันอยู่แคบเลยนี่
มอง มองอันเราเหยียบพี่แหละ
เอาจังซี่ซะแต่ว่าจังไดอย่างใดก็สิให้มันตกของไผเพราะว่าบ่จืดถ้าจืดนี่แห้งสิลามบ่ขุดเอาแต่ขานี่โลดเออมันดินอ่อนๆนึงเนี่ยเสียบลงเสียบลงก็เอามัน
ขุดโดยเฉพาะเลยบ่
บ่ก็ก็บ่ลามเพราะว่าเฮาขุดไปแล้วแหละเฮาก็สะถมมาคือเก่า
ยื่นอยู่ ถ้าผมก็ยันว่ามันบ่แม่น
ดิน
เออ
ดิน
มันบ่เจือนเด้
บ่ได้บ่เฮาเดือเดือซำนี้แล้วมันก็สิมันก็จะว่ามันลุยคือเอาน่ะ
น้ำบ่ไหล บ่บ่ลงเพราะว่าคงมันบ่เป็นทางน้ำเลยเด้ ตะกี้มันเจือนเพราะหยังเจือนเพราะน้ำโตน
อืม
อืม
เออจะได้
ยันยันว่าเฮา
ว่าขุดเอาทหารได้บ่
จะ
ยันว่าเฮาเอาไปซี่แล้วได้แม่
เออ
ขุด
ที่ได้นี่เป็น
ตีอะไร
ขุดเอานี่เลย
บ่ต้องไปเจนมันเนาะ
เออ
ให้มันพอดีมันแน่นอยู่เด้อทางนั้นเนาะให้มันแน่นไปเลยเนาะ
แล้วก็เอาเข้าคุบเลยสินะ
เพราะว่าดินตัวเฮาขุดเฮาก็
อืม
แล้วว่า
เนาะ
แล้วมันจะดึงขึ้นมาเป็นงามถ้าได้ขุดแล้วแล้วก็ยันดินมันตกลงโกนพุด
อ๋อ
โตมันเขาขุดขอบดินนี่ขึ้นนี้
ฮะ
โดย
เจือนมันก็บ่หลายนี่เข้ามานี่ก็เจือนเข้ามาแต่ขาผักนี่มานี่ คือว่าขอบคุ้มเนี่ยมันตกอยู่ในขอบแสงก็ได้
เออครับขุดได้ได้ครับ
อืม
คุ้มเนี่ยมันมันสิตกอยู่ขอบแสงเบื้องนอก
โดย
ว่า
ให้ให้หัวนี่ตกมันนะเพื่อว่า
เอาแทก
คันว่าใดๆก็อยากให้มันเข้าในนะความหมายก็คือให้มันเพียงลงก็ได้
เอาแทกนี่สมมติว่าอันนี้เนาะนี่ทำเสียมนี่เนาะ
เออ
อ่าอ่า
นี่ทำเสียมนี่
เอาเพื่อ
อ่า
ทำบ่ว่าทำได้บ่
สมสม
เออทำนี่เอาเอาอันนี้บอกผมพูดบอก นี่เอาโครงการนี้แต่ว่าตัวนี้ต้องขุดดิ
เพื่อ
เพื่อพ่อจะโตเขาดิ
เพื่อ ตัวตัวโตเนาะ
อืม
ซื้อขี้ไฟพอดี
เอาอีกนะพี่แต่ว่าให้มันเชิงแดนเท่าได
ลักมันมันอยู่ในบ่ล่ะ
แม่
ขุดอยู่นี่ลักอยู่ในดิ คนธรรมดามันอยู่นอกพี่
ประมาณนั้น
เออ
ตัวหมาย
เอาแต่ว่าออกมานอกพี่มันสิกินดินพอแล้ว นะเนาะเออแต่ว่า
บ่เอาขุดก็ให้มันตกขอบเมาสมมุติเฮาวางท่อแล้วนี่ขอบนอกมันให้ตกหัวโลด
ขอบมันให้ตึกให้ถึงแล้ว
เออ
มันมันจังบ่เข้าพื้นที่ทางในหลาย
ตึกเนาะ แม่น
เออก็เข้า
เนาะ
กินขอบกินขอบนั่นเลย
มาในพี่ เออ
เอาขอบขอบเอาขอบแดนเลยนะว่าอะไร
อืม
เออขอบแซงนะมันถือกับขอบหัวเลยขอบแดนเลยหั่นนะ
กัน อ่า อ่า
อืม
เด้บ่แซนเจ้าเจ้าบ่เคยเห็นนกกระตุ้ง
ใช่นะ
นี่ได้ยินเสียงอยู่นี่
สมมุติแต่มันก็ฮอดตัวนี้นี่
เช่น
เอาขุดเถอะสิ
คือนี่ได้ยินอยู่
เวิงมาพี่
อาจจะแข็งอยู่ดิน
อืม
มันก็เรียนมาพี่
เบิ่งดินมันจะแข็งอยู่
เพราะมันเป็นดินแห่เด้ดินแห่ปนดาบ
หน้าแรกนี่ขุดง่ายอยู่แต่ว่าหน้าที่สองที่สามนี่หน้าตัวลุ่มฮ้อนลุ่มบิดตัวนี้น่ะมันจะแข็งบัดนี้มันต้องใช้เสียมนั่นตุตุตุนี่
เสียมแสลงบ่
เออ
มันก็อีเตอร์นะขุด
เอ้าอีหลี
แม่นนะ
มันบ่แม่นว่าคิดว่าจังซั่นพุ่นนะ
ได้เสียงมัน
อืม
ใช้มือนี่คือว่ามีอยู่คลิปเจ้าตุงตุง เราจะไปต่อ
โอ้ไปต่อนี่ชื่อดอกไปต่อเบิ่งให้ เสียงมันมาก็มาเบิ่งซื่อ
<laughs> พอแล้วลองดูมันสิหมาน
โอ้ขี้เข็บ
มาอ๋อน่ะนกเขากันน่ะ
เฮ้ยขี้เกียจตัวใหญ่บ่
เนาะนกเขาฮะนั่นนกหยังตัวน่ะ ไล่นกตัวนี้นะ
อ๋อมันมันลงตามเดินนั่น
อืม
สวนอ้อยสวนมันเนาะ
มันมีในขอบมันที่เขาเห็น
เบิ่งเด้อข่อยสิต่อให้มันแล่นมานี่
ทางโค้ง
อืม
เจ้าเบิ่ง
มามาสิมาอีบ่ว่าตา
บ่บ่ มา
อ่ะก็ให้เรียบร้อยสามขวด
ทำมาเด้อ
ถ้ามันมาเออนะ
อ้าว
ถ้าบ่มาเด้
เอาแม่ว่าตา
บ่มาเด้
ถ้ามีเอ็มสาม
เขาเขา
เอาแม่
เด้อ
บ่มาเด้เขาเขาบ่มาเด้อเราพอช้างเราถาม
บ่มา
ถ้าบ่มาก็สิคืนให้คือกันมื้อน่ะ
เออ
<laughs>
บ่แต่ว่าถ้ามีเอ็มสามนี่มาแท้นี่
บ่
อ่า
มานี่ย่างก็ทำโทรศัพท์มันคอย
เออเพราะว่ามันได้ยินมันว่ามันนั่นได้ครู
มันว่าหมู่มัน
เออ
หนึ่งมาก็แบบนี้ก็ไก่กับไก่นี่นะคนละถิ่นนะมันบ่เคยมีเสียง
มันก็เสียงในลักษณะ
อืม
ตอบเนาะ
เดียวกันมันก็มาเนาะ
โอ้ตุ้งตุ้งตุ้งเนาะ
มันเสียงโทรตอบกันแล้วมันต้องมา
มันน่ะนกเขาก็น่าปูเด้อ มื้อหน้าก็สิเอา สู่พ่อคุณปิ้งกิน
แต่มื้ออื่นเนาะเพิ่นสิมาขุดเนาะ
เออไปไปจนฮอดหน้ามันคือว่า
หากมีจักคนพอเพิ่นมาขุดสองบ่
ไอ้ที่สองคน
อ๋อ
ตะกี้มันมีอยู่จุอยู่คนแนมบางคนมันบ่เป็นตาสีแล้วเหรอเออยายๆก็บ่ขุดก็อย่าว่า
<laughs>
ยันพอดีมันยามตานะว่า มัน
ขุดปุ๊บขุดปุ๊บเลยฮอดฮอดหน้าดินแข็งเลยโอ้ยเมื่อก่อนเลิกเพิ่นติ
เออบ่ คนมันบ่เป็นตาผ่านน่ะนะ
โดย
มันก็บ่จำเป็นเช่นนั้น
อืม
เออ
คันเฮาเว้าหลายเขาปฏิผิดใจเขาทางที่ดีเลยเออเบิ่งบ่เป็นตาแหละอย่าซะ
อืม
ดีกว่ามันสิมีปัญหาประเด็ด
อืม
โดย
บัดนี้เฮาเว้าหลายผัดสิตีเฮา
โดย
คันเฮ็ดเฮาก็จังให้เฮ็ดให้มัน แล้วว่าซั่นซะ
โดย
ก็เป็นคนที่เฮาเบิ่งก็ออกนอกคนในถิ่นนี่ว่าเออไผเคยเฮ็ดเวียกนะพอสิดูได้ว่ามันเป็นแบบ
อืมแล้วก็ว่าผู้ใด
เจ้าเจ้าคนเขตนี่เจ้าฮู้อยู่ดอก
<laughs>
เดี๋ยวแล้วแล้วเนาะ
โดย
ในเขตแหละ
โอ้โหแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าที่บ้านน้องแพมอย่าว่าฮู้เบิดพุ่นแหละ
ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เบิ่ง
เอาอยู่ว่าตา
ลองดูว่าตา
เอากลัวไปจักน่ะ
เออจะได้กินเรียบร้อยท้องพอสร้างสามขวดไปจัก
น้ำขวดกินผู้เดียวตายบัดนี้เมาเมื่อบ่ได้
อ่า บ่เบ็ดบ่ให้
เมาเอ็มร้อย
บ่ให้ผู้อื่นกินน้ำอีกเด้อที่ว่าพอสร้างว่าให้กินผู้เดียวบ่ซั่น
เออเออ เออด้วยเขย่าเอากันอีกแล้วบัดนี้
<laughs> ฮ่า
นี่เสียงค่อย
น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
มันมันบ่ดังกันอะไร
โอ้
ตัวละ
ต้องใส่อันลำโพงบ่ตาย ยืนลำโพงมันพอสร้างน่ะบ่ใหญ่น่ะใส่รถ
ก็ยันมันป๊บมันเป็นตุงตัวนั้นน่ะ
แล้วดังแฮงหลาย
มันว่า
<laughs>
มันว่าโธ่
เออเสียงยังคือใหญ่แฮะว่าแท้เนาะ
กูดกกระตุ้งพุ่นว่า
<laughs> อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ก็แบบเครื่องเฮ็ด
พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็
สารคดี
ส่วน อ่า ถั่วหมักแตงเนาะของบ่ซิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก็ใส่คือเรา
กำลังออกไม้ออกมือกำลังสิเกาะเกยขึ้นพี่น้องเนาะ เริ่มมีมือขึ้นมาแล้วเนาะฟื้นแล้วพี่น้องเนาะ อืม
ใส่ขึ้นขนาดนั้นนะ
พี่น้องสวนผักสวนผักเรา ไปสายพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางวาสดีก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดเนาะ ทางบาซาดีเนาะว่าบ่ม่วนนหูเนาะ ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปเนาะได้กดติดตามให้ทางบาซาดีเรามาตลอดเนาะจังได๋ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ